สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นอยู่หม่องเก่าเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลานป่าเกลือ พัทยาสาย 3 นะฮะ ชลบุรี อยู่พัทยาเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ มื้อนี้น้องกับพ่อโจก็เดินทางเข้ากรุงเทพฯนะครับ ช่วง 4-5 โมงแลงนี่ก็สิไลฟ์สดอันเฒ่าแก่เนาะ เฒ่าแก่น้อยแหมนะฮะ เพิ่นให้ไปไลฟ์สดรีวิวสินค้าเพิ่นเนาะพี่น้องนะครับ ก็มีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งอีกเด้อพี่น้อง พุ้นละพี่น้อง ทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นละจั่งสิมาฮอดอันงานมื้อแลงนี่เนาะ ระยะทางก็สิบ่เป็น 100 โลพุ้นบ่พี่น้อง เดินจากพัทยาไปกรุงเทพฯเนาะ ก็สิ 100 กิโลพุ้นละพี่น้อง มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง ข่าวดีอีกแล้วอีหล่านั่นน่ะ มีแม่ผู้หนึ่ง ลาวอยู่กำแพงเพชรพุ้นน่ะ ลาวบินด่วนเลยพี่น้อง ลาวเอาทิปมาให้อีหล่า ลาวรับเหมาคือหยังนี่ล่ะ บัดนี้งานนั่นเขาดึงไป ลาวบ่ได้งานแล้ว ลาวเลยไปอธิษฐานหาอีหล่า อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ช่วยแม่ด้วย ว่าซั่น ให้แม่ได้งานกลับมาเหมือนเดิม ว่าซั่น จั่งใดมื้อรุ่นมา งานกลับมาแหมพี่น้อง เขาส่งงานมาให้ลาวคือเก่า แปลกบ่ <laughs> บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อพี่น้อง มื้อนี้เฒ่าแม่ลาวก็เลยเอาเงินมาให้อีหล่า 10,000 บาท 10,000 นะฮะ วันนี้ 10,000 แล้วลาวก็ให้หลายคนนำเด้พี่น้อง เช่นพ่อยุทธจั่งซี้ น้องบอม น้องแบมนะฮะ เปียกจั่งซี้ ลูกยายปีเนาะ หมอเปียก เปียกจั่งซี้ ครูหมอนอิงจั่งซี้ แม่แก้ม สุดท้ายแม่นอันนั้นน่ะ อันนี้แม่ครับ อันมหาก็ได้น้ำหมู่บัดนี้มหา <laughs> ดีใจหลายมหา <laughs> นะฮะ เอาผู้โชคดีเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งคลิปลาวจักหน่อยพี่น้อง แล้วสิว่าจั่งใดเชิญครับ
ดึงงานกลับมาให้หน่อย อันนี้งานก็กลับมาจริงๆไง
นี่
ก็เลย
สิเอามาให้
มาจากกำแพง
10,000
มาจากกำแพงเพชร
บ่ธรรมดาเด้ 10,000 บาท
ตอนแรกหนูทำ ตอนแรก
ประมาณ 5 โมงเย็นนางถึงจะเข้ามา
บ่ มื้อนางมีไลฟ์
เหรอ
ไลฟ์ ใช่
ไลฟ์ตี๋น้อย
โอ้ย ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มตัวน่ะจังสิได้
แล้วทีนี้
ทุ่ม 2 ทุ่ม
ตอนแรกหนูจะทำช่อดอกไม้ ทีนี้มันเอามาลำบากไง มาส่งของด้วย
น้องปลา
ก็เลยใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้
บัดนี้แม่นแล้วก็เลยสิฝากไว้ฝากไว้นำพ่อยุทธก็ได้
ใช่
ถ้างั้นคุณแม่ก็เขียนชื่อไว้เลยค่ะ จะให้น้องทำอะไรแล้วถ่ายลงเฟซให้ น้องน้ำผึ้งเนาะ กำแพงเพชร จ้า จ้า ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ จ้า เดี๋ยวรับไว้ เดี๋ยวให้น้องอวยพรให้ เดี๋ยวดูผ่านทางไลฟ์ช่องใหญ่หรือช่อง
น้องป๋อมแป๋ม
น้องป๋อมแป๋ม
ช่องพ่อยุทธ
ช่องพ่อยุทธ
อันนี้ของพ่อยุทธ
อ๋อ ขอบคุณครับ
อันนี้ของป๋อมแป๋ม
งาม
ค่ะแม่
ป๋อมแป๋ม ขอบคุณครับ
อันนี้มีของบอม ของแบม
เขียนชื่อ
ของแม่แก้ม
ของแม่แก้ม เปียก
เปียก
อันนี้ของหมอนอิง
คนเลย
อันนี้ให้มาหากัน
โอ้
ย เป็นจั่งใดพี่น้อง เรามาจากกำแพงเพชร มาพัทยาแม่พี่น้อง 400 กิโล เราบินด่วนมาเลย เราตั้งใจเอามาให้แล้วนะฮะ ที่แรกสิเอาไปให้อยู่ไสก็อยู่ทางปทุมเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยงานเพิ่นเลยยุบ ก็เลยได้เล่นอยู่พัทยาหม่องเก่า แม่เพิ่นก็มาต่อเลยว่าน่ะไป เราไปลงพุ้นเด้ตะกี้ <laughs> ว้า ยอมใจเราเนาะพี่น้อง นี่ล่ะความฮัก ความศรัทธา ความฮักอีหล่าเป็นจั่งใด เราอยู่กำแพงเพชรไป เรามา 400 กิโล ป๊าด นะฮะ เราอยากมาให้ด้วยมือ แต่ว่าบัดบ่พ้ออีหล่าเนาะ อีหล่าไปไลฟ์สด สดสิมาก็เดิกก็หยัง เราก็เลยสิเดินทางกลับก่อน ก็เลยฝากพ่อยุทธเป็นภาระเอาไปให้อีหล่าน้อยนะฮะ โอ้ ยอมใจเรา ขอบคุณหลายๆ เด้อ สมแม่เอ้ย จิตใจเรางดงามคักเบิ่งเนี่ย ไกลปานใดเราก็มาเนาะ ความฮัก บาดนี้มื้อวานนี่นะพี่น้อง ผมก็ลืมลงให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ มีคุณแม่ผู้หนึ่ง อันนี้ก็ได้ อยู่ศรีสะเกษว่าซั่น อยู่ทางอำเภอจาน อิหยังพุ้นล่ะ วังหินจาน อยู่ทางเดียวกันกับอีหล่านะ อันนี้ลาวก็ขายบ้าน ประกาศขายบ้าน อธิษฐานอุ๋งอิ๋ง ก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งนะฮะ สำเร็จไปครึ่งหนึ่งนี่คือเพิ่นกู้เงินกู้หยังอยู่ อาจสิมัดจำกันแล้ว จ่ายมาครึ่งหนึ่งก่อนจังซี้นะ ส่วนที่เหลือก็กำลังเดินเรื่องนะฮะ กำลังสิเสร็จนั่นแหละ พอดีอีหล่ามาเล่นนี่ ลาวเลย <coughs> เอามาให้ก่อน เพราะสิบ่มีเวลาเด้บัด ปิดวงเด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ก็สิบ่มีเวลา ลาวเลยเอามาให้ก่อนมื้อนี้ เอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งลาวว่าจั่งใดแน่
ศรีสะเกษบ่จ้า
อยู่ศรีสะเกษ วังหิน เลยบ้าน เลย
พ่อใหญ่เพียวไปเป็นตำรวจอยู่วังหิน แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ พี่ พอดีเอาติ๊บมาให้น้อง พอดีว่าอันให้บอกให้น้องอันขายอันบ้านได้ ก็เลยว่า เออ แต่ว่ามันยังบ่ทันสำเร็จ แต่พอดีน้องมาก่อน ก็เลยให้น้องก่อน ได้ครึ่งทางแล้ว
ได้ครึ่งทางแล้ว ป๊าด
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
แม่ชื่อหยังจ๊ะ
ชื่อแม่จีดจ้ะ
แม่จีด
จ้ะ จ้า จ้า กอดแน่กอดแน่
พ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัย
นั่นน่ะเป็นจังไดพี่น้อง โอ้ยเนาะ สะออนนำอีหล่าเนาะ เห็นบ่ คาถาศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อพี่น้อง นะฮะ ต้องเป็นคนที่จั่งใดล่ะ มีจิตบริสุทธิ์ต่อกันเด้พี่น้อง มีความเชื่อถือศรัทธากับน้องเด้ มีความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาจิตบริสุทธิ์ ขาวสะอาดใสกันพุ้นเด้ มันจั่งได้เด้พี่น้อง สิมาเฮ็ดเล่นๆ นำหัวมันบ่ได้ อันนี้เราต้องตั้งจิตให้มั่นนะครับ ได้อีหลี ประสบผลสำเร็จนะครับ บาดนี้ก็สิพามาเบิ่งเรื่องหนึ่ง พ่อใหญ่กานต์ชัยกับน้องป๋อมแป๋มน้องเบียร์เนาะ หมู่พ่อใหญ่กานต์ชัยล่ะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นส่งรางวัลมาให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นส่งมาลัยน้ำใจหยังมาแหน่บุนี่นะฮะ สิ่งของเบิ่งแหน่ ส่งนาฬิกามาให้พ่อใหญ่กานต์ชัยเรือนหนึ่ง ป๋อมแป๋มเรือนหนึ่ง น้องเบียร์เรือนหนึ่ง แต่ว่าน้องป๋อมแป๋มมีเซอร์ไพรส์พี่น้อง แม่นอีหยังพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเคยเห็นบ่ แลกเป็นเงินไทยนี่ ได้เป็นแสนนี่พี่น้อง พอดีละเฮ็ดมาลัยปิดวงนี่ล่ะ ป๋อมแป๋มเนาะ โอ้ย นี่ล่ะคนดี ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ เพิ่นอยู่ไกลอยู่ประเทศนอก เพิ่นก็มองเห็น เห็นบ่ เพิ่นก็มอบมาลัยน้ำใจมาให้จั่งซี้ล่ะ เป็นแสนพี่น้อง เป็นจั่งใด เอามาเบิ่งคลิปจักหน่อยพี่น้อง เชิญครับ
มาลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้
ป๊าด หน้ามึงกับน้ำหอมคือบ่เข้ากันแท้เบียร์ เดี๋ยวเอามาใหม่ดู
ยี่ป้าแม่จัว
เดี๋ยว หน้ามึงอัน มึงคือถือถาดหน่อยนี่แม่
บูลลี่มากเลย
เออ โอ้
ป๊าด
เดือนนี้ประมาณ
มันอ่านมาหยังล่ะ ก็ 50,000 กว่า
เรือนนี้แพงกว่า แพงกว่า เพื่อนบอกว่าเรือนนี้แพงกว่า
อุ้ย มันคือเย็น
อันนี้ 50,000 เหรอ อันนี้ก็ต้อง
มันคือเย็น
70,000
ว้าว
สีทองน่ะ สวยมากเลย น่ะ ปัดสีเขียว
เอาออกมาตัว
สวย
ป๊าด
สวยนะ
ไหนมาดูหน่อย
โอ้ สวย
30,000
30,000 อันนี้
เขาก็สีข่อยสภาพ
อันนี้เกือบแสนนะครับนี่
งามเด้อ
เดี๋ยวกูเปิดให้
บ่ละบ่เด้
ยี่ปอแม่แจกของหลวงแล้ว
ยังไม่สูง
เออ เฮ้ย เงินสวิต
ป๊าด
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 200 บาท โอ้
200 200 ฟรัง
แบ่งเลยนะนับ
3,100 ฟรัง ป๊าด แสนกว่า
อุ้ย มาลัยหรือเปล่า
ไม่รู้ ป๊าด ป๊าด
ได้จริงแล้วจ้ะ
200 บาท
อีไปเสิร์ฟมันคือหยังอ่ะ มันหนังสิ
อีผากมึงของกำนัน บ่แม่นของพยาบาล ป๊า ถ้า 40 ใช่ไหม มันก็ต้อง 120,000 300 3,000
โอ้ยเนาะพี่น้อง เอ้า ดีใจนำทุกคน ดีใจนำน้องป๋อมแป๋ม นำพ่อใหญ่กานต์ชัย นำน้องเบียร์เนาะ นี่ล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อีหล่าก็สิมีแนวดีๆ มาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ จั่งพ่อใหญ่กานต์ชัย น้องป๋อมแป๋ม น้องเบียร์จั่งซี้ เพิ่นก็มีจิตใจดีต่ออีหล่าเนาะ เฮ็ดนำดีเด้กับอีหล่า ถ่ายคลิปถ่ายหยัง เว้านัวหัวม่วนกัน เห็นบ่ มันก็สิมีแนวแต่สิ่งดีๆ เข้ามาพี่น้อง เนาะ เอ้า คลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อแลงเด้อ ลานป๋าเกื้อ อยู่พัทยาสาย 3 เนาะ ชลบุรีคือเก่าพี่น้อง ไปเด้อ ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ